Learn Thai สวัสดีครับ Hello everyone This is Learn Thai Happily with me คร u ส a n g This video you are going to learn Thai from this news ธนบัตร20บาทบางส่วนหยุดแจกจ่ายแล้วธนบัตร means bank notes 20บาท means 20บาทบางส่วน means some หยุด means has stopped แจกจ่ายแล้ว means distributing เลขไทยกับอาราบิกบนธนาบัตร20บาทบางส่วนไม่ตรงกันเลขไทย means Thai numbers กับอาราบิก means and Arabic บนธนบัตร20บาทบางส่วน means of some 20บาท baht banknotes ไม่ตรงกัน means did not match ธนบัตร20บบาทเหล่านี้ ถูกพิมพ์โดยบริษัท DLR ธนบัตร20บาท m e a n s 20บาท Banknotes เหล่านี้ m e a n s This ถูกพิมพ์โดย m e a n s a r r p r i n t e d by บริษัท DLR m e a n s DLR Company ธนาคารแห่งประเทศไทยหยุดพิมพ์ธนบัตรเหล่านี้ในประเทศไทยธนาคาร m e a n s the Bank แห่งประเทศไทย means of Thailand หยุดพิมพ์ means have stopped printing ธนบัตรเหล่านี้ means these banknotes ในประเทศไทย means in Thailand ธนบัตร20บาทเหล่านี้ยังคงจ่ายได้ในประเทศไทยธนบัตร20บาทเหล่านี้ means t h i s 20บาท banknotes ยังคง means are still จ่ายได้ means payable ในประเทศไทย m a n s in Thailand Let's read the news together เลขไทยกับอาราบิกบนธนบัตร20บาทบางส่วนไม่ตรงกันเลขไทยกับอาราบิกบนธนบัตร20บาทบางส่วนไม่ตรงกันธนบัตร20บาทเหล่านี้ถูกพิมพ์โดยบริษัท DLR ธนบัตร20บาทเหล่านี้ถูกพิมพ์โดยบริษัท DLR ธนาคารแห่งประเทศไทยหยุดพิมพ์ธนบัตรเหล่านี้ในประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยหยุดพิมพ์ธนบัตรเหล่านี้ในประเทศไทยธนบัตร20บาทเหล่านี้ยังคงจ่ายได้ในประเทศไทย ธนาบัตร20บาทเหล่านี้ยังคงจ่ายได้ในประเทศไทย This is the news that you learn e d today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel Learn Thai Happily with me Kuru Stang. I will make video about learning Thai from news to you guys 5 days week and upload videos on YouTube from Monday to Friday. The result. Thank you so much for learning Thai with me and watching my video today. See you again in the next news สวัสดีครับ